จริงๆไปค่ะแต่ว่ากลับก่อนเพราะว่าหนีไปดูพี่ณเดชน์วันนั้น เซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าใครจะมาบ้างก็โอเคได้หมดเลยค่ะได้หมดเลย ก็อยากจะหนีกับการเป็นโฆษกบ้าง
ทำไมเรารู้ว่าสถานการณ์ตรงนั้นมันดูแบบ
ไม่ใช่ แซวเล่น จริงๆไปค่ะแต่ว่ากลับก่อนเพราะว่าหนีไปดูพี่ณเดชน์วันนั้น ใช่
ทำไมเราไม่ขอใต้ภาพก่อน
ไม่คือเรื่องของเรื่องจองบัตรละครเวทีไว้นานแล้วแต่ว่าไปคือไม่ได้เจอใครเหมือนกันเพราะว่าไปเร็ว ไปเร็วค่ะแล้วก็ เหมือนไปร่วมอวยพรแล้วก็ร่วมทานข้าวประมาณครึ่งหนึ่งคือเริ่มคอร์สจนถึงครึ่งหนึ่งแล้วก็ส่งหมายต่อ <laughs> ล้อเล่น ตามหาขอบคุณที่คิดถึงนะคะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรก็คือเหมือนมีนั่นแหละภารกิจไปดูพี่ณเดชน์ ก็เลยไม่ได้อยู่จนจบอะค่ะ ไปค่ะแต่ไม่ได้ถ่ายรูปมีรูปกับปีใหม่ มีรูปกับปีใหม่กับโคโมยืนยันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงค่ะ
เพราะเราก็ไปเน้นอีโมจิด้วย
ใช่ก็มันก็เป็นภาพที่น่ารัก happy ending เราเห็นแล้วเราก็น่ารักดีค่ะ
เรารู้สึกไงกับภาพนั้น
โอ๊ยทำไมดีจังเลย <laughs> ก็จริงๆเหมือนก็เห็นก่อนอยู่แล้วเพราะในไลน์กลุ่มครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าก็มันก็เป็นเรื่องราวธรรมชาติอ่ะ ก็ไม่รู้
ประหลาด ว้าว
ไม่ได้เจอใครเลยค่ะก็คือมีโอกาสได้เจอน้องปีใหม่เพราะว่าปีใหม่มาก่อนใช่ไหมคะแล้วเหมือนทั้งสองคนน่ะ มาร่วมประมาณช่วงไหนไม่แน่ใจแต่ว่ามิ้นอะ ออกไปก่อนค่ะ ก็อยู่ก็คือปกติก็ไปตลอดแต่ว่าอันนี้เหมือนแบบบัตรมันจองไว้นานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าเรารู้ก่อนหน้านี้
ไม่รู้จริงๆว่าใครจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนทางคุณภูผาเขาก็ลงมาจากเขาใหญ่เพื่ออันนี้แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าจะมีใครเพราะว่า เหมือนเขาจองโต๊ะจีนมา2โต๊ะ แล้วก็มีแขกของทางคุณพ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยเยอะอยู่ค่ะคนเยอะ ก็เซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าใครจะมาบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกก็มีแต่แบบน้องๆมาค่ะ ก็ยิ้มเหมือนกัน
ในฐานะโฆษกโบนันซ่าเราคิดอย่างนั้น
เธอไปถามเขาสิ
ถามไปเมื่อวานแล้วไงถามพี่แอฟแล้ว
เอาเหรอ ก็โอเคได้หมดเลยค่ะได้หมดเลย โอเคค่ะ